พอใจตัวเองนะภาวนาพอใจตัวเอง พอใจตัวเอง จะได้ไม่เหนื่อยใจ จะได้มีกำลังใจ ในการเรียนในการสู้ชีวิต หรือว่าต้องผิดหวังเพราะความรัก หรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรัก หรือว่าเปลี่ยนแปลง ชีวิตนะให้พอใจตัวเองเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเราก็ให้พอใจตัวเอง เมื่อเราพอใจตัวเอง เราจะไม่เหนื่อยใจ ไม่ลำบากใจ ไม่ทุกข์ใจ ไม่ทรมานใจ ไม่ อึดอัดคานเคืองอยู่ในใจ ให้เราพอใจตัวเอง เพราะการพอใจตัวเองนั้นทำให้ใจนั้น สงบนิ่งเย็นสบายและผ่อนคลาย เพราะการที่เราไม่พอใจตัวเองนี่แหละทำให้เราไปหมกมุ่นกับร่างกายผู้อื่น ต้องไปนอนกับผู้ชายคนอื่น ผู้หญิงคนอื่น หรือว่า นอนคนเดียวไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องแสวงหาความใคร่หากามารมณ์ ต้องแสวงหาการติฉินนินทาว่าร้ายกล่าวร้าย ต้องไปคึกคะนองสนุกสนานในเรื่องที่ไร้สาระ เป็นการรบกวนจิตใจตัวเองและผู้อื่นให้เสียสมาธิและขาดสติ เป็นการก่อเวรสร้างกรรมโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เป็นการสะสมความประมาท ซึ่งผลที่ตามมาคือความเสื่อมโทษทุกข์ ฉะนั้นให้ทุกๆคนนะพอใจตัวเอง อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่น เพราะการที่เราไม่พอใจในตัวเองนี่แหละเราไปชอบในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของเพศตรงกันข้าม หรือว่าคนรอบข้างนะ เห็นใครก็ชอบ เห็นใครก็อยากได้ เห็นใครก็อยาก เอามาเป็นของส่วนตัวนะ หรือว่าข้าวของเงินทองต่างๆ ก็จะก่อเกิดปัญหาเกิดการแย่งชิง ในคนในสัตว์ในวัตถุ ผลสุดท้ายก็ ไม่มีใครได้ดี มีแต่คนต้องทุกข์ทรมานนะ เจ็บช้ำน้ำใจ ลำบากใจไม่สบายใจ เพราะว่าถูกครอบงำและตอกย้ำโดยความ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่พอใจตัวเองเนี่ย เราจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวกันทุกคน เห็นแก่ได้นะ เอาประโยชน์ตนเป็นที่ตั้ง ไม่ห่วงว่าคนอื่นเขาจะลำบากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หรือว่าทุกข์ทรมาน ผิดหวังไม่ได้ดังใจ ว่าคนอื่นจะผิดหวังหรือว่าเสียใจอย่างไรนะ คนเราถ้าเห็นแก่ตัวแล้วจะไม่ใคร่แก่ความ ใจ ไม่แคร์ใจผู้อื่น ไม่เห็นใจผู้อื่น ไม่เข้าใจ ไม่สงสาร ไม่เมตตา ก็จะเป็นความพยาบาท ความเห็นแก่ตัว ฉะนั้นให้ทุกๆคนนะกลับตัวเป็นคนดี โดยการพอใจตัวเอง จะได้เลิกเหนื่อยกายเหนื่อยใจ เลิกลำบากกายลำบากใจ เลิกทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ จะไม่ได้เจ็บช้ำทั้งกายและใจ การล้างแค้น การเอาเปรียบ การเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งไม่ดี ให้ทุกคนกลับมาเป็นคนดี โดยการมีเมตตาเสียสละแบ่งปัน มีน้ำใจ เพราะคนที่พอใจตัวเองจะเป็นคนมีน้ำใจนะ มีน้ำใจแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตื่นและเบิกบาน ไม่หน้านิ้วคิ้วขมวด ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นโดยกาย โดยวาจา โดยพฤติกรรม โดยนิสัย หรือว่าโดยการกลั่นแกล้งหาเรื่องหรือใส่ความหรือใส่ร้ายด้วยวาจา หรือการกระทำไม่ดีไม่ร้ายหรือคิดอกุศลกับผู้ใด ก็ให้ทุกคนเนาะให้ทุกๆคนเลยแหละทุกเพศทุกวัยไม่ว่ากำลังทำงานกำลังศึกษาอยู่ที่นี่ที่ไหนที่นั่นไม่ว่าอะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนทุกๆคนนะทั่วถึงเลยว่า ให้พอใจตัวเองคนเราพอใจตัวเองก็จะตั้งใจเรียนมีสมาธิในการเรียนแล้วก็ขยันเรียนขยันทำงานอดทนเข้มแข็งรู้จักเก็บออมนะไม่เอาแต่กินแต่เที่ยวแต่เล่น นะมีคนรักก็ไม่นอกใจไม่หลายใจไม่หลายคนไม่เปลี่ยนบ่อย ไม่อย่างนั้นชีวิตจะสับสนจะเครียดและมีปัญหาต้องขัดแย้งขัดข้องและขัดใจ ไม่มีใครเลวทั้งหมดไม่มีใครดีทั้งหมดแต่ถ้าทุกคนพอใจตัวเองคนเราก็ไม่สร้างปัญหาและก็ ไม่ต้องเจอปัญหาเพราะคนเราส่วนมากจะเป็นปัญหาไปซะเองหมายความว่าเปลี่ยนใจไปเองเปลี่ยนคนรักไปเองเปลี่ยนสิ่งของไปเองก็จะฟุ่มเฟือย นะฟุ่มเฟือยหลายใจก็จะวุ่นวาย นะไม่สงบสติอารมณ์ใจก็จะร้อน นะก็ขาดความสุขในชีวิตประจำวัน ถ้าทุกคนอยากมีความสุขในชีวิตประจำวันนะ ก็ให้เลยนะให้เราทุกๆคนเนี่ยสงบใจนะสงบใจ เมื่อเราสงบใจแล้วนะการที่เราจะสงบใจได้ดีที่สุดก็คือการที่เรามี พอใจตัวเองนะพอใจในเครื่องนุ่งห่มพอใจในที่อยู่พอใจในอาหารยารักษาโรคพอใจในความดีหน้าที่การงาน พอใจในการศึกษา นะเมื่อเราพอใจในการศึกษาพอใจในหน้าที่การงานเนี่ยเราก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์ เมื่อเรามีคุณค่ามีประโยชน์แล้วเราก็จะสามารถดำรงชีวิตนะอยู่อย่างมีสตินะแต่ละวันเราก็ไม่ขาดสมาธิ แต่ละวันเราก็ไม่มืดมนเพราะเรามีปัญญาไม่อย่างนั้นแล้ววันๆทุกคนจะหมดปัญญาหมดแรงหมดแรงกายแรงใจหมดสมาธิจะโกรธเกลียดอิจฉาริษยาเป็นฟืนเป็นไฟถ้าทุกคนไม่พอใจตัวเองหรือว่าทำให้ออกนอกศีลนอกธรรมไม่อยู่ในธรรมในวินัยไม่อยู่ ในกฎระเบียบนะหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม หรือว่ามันไม่อยู่ในกฎจรรยาบรรณของคน เพราะว่าคนเรานั้น สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ว่าไม่ต้องมีทุกข์ก็ได้ แต่เป็นเพราะว่าคนเราขาดสติเสียสมาธินะหรือว่ากำลัง มีทุกข์
นี่ผมกลับก่อนนะครับ
กำลังมีทุกข์นะกำลังมีทุกข์เพราะว่าคนเรานั้น เอาแต่ ตั้งเอากับสิ่งที่เรียกว่าคนรอบข้างนะเงินทองข้าวของ เพราะว่าการที่เราตั้งเอากับคนรอบข้างโดยที่คนเรานั้นไม่มีความสุข นะ ไม่มีความสุขก็เลยต้องตั้งเอาเพื่อเรียกร้องหาความสุขจริงๆถ้าเราพอใจตัวเองนะความทุกข์ดับไปความสุขเกิดขึ้น ความไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีกรรม หรือว่าไม่มีความยุ่งยากลำบากในชีวิต แต่คนเราที่ได้ยุ่งยากลำบากวุ่นวายสับสนเครียดนะวิกลจริตผิดมนุษย์นะจิตทรามหรือว่าไร้เหตุผลหรือว่ามีเหตุผลของความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ซึ่งมันไม่ใช่นะไม่ใช่ความเป็นธรรมมันเป็นความอคติมันเป็นความลำเอียง ซึ่งคนทุกคนไม่ควรจะทำตัวเองให้เป็นเช่นนั้นนะควรจะพัฒนาจิตพัฒนาตัวพัฒนาชีวิต พัฒนาการศึกษาพัฒนาการงานพัฒนาความเป็นอยู่ โดยการพอใจตัวเองนี่แหละนะทุกคนมีชีวิตมีบุญมีบารมีมีความดีกันทุกคนแต่ทำไมไม่ยอมปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ให้เลิกเป็นทาสไม่ต้องเสียเวลากับความรักความใคร่ไม่ต้องเสียเวลากับ การงานการเรียนไม่ต้องเสียเวลากับชีวิตแต่เราจะมีเวลาในการศึกษามากขึ้นมีเวลาในการงานมากขึ้นไม่เสียเวลากับสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ใจความทรมานใจความเสียใจความช้ำใจ หรือว่าอดีตที่เป็นอดีตไปแล้วหรือว่าปัจจุบันที่ยังไม่แน่นอนและอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งเราไม่ควรกังวลและวิตกควรจะมีชีวิตอยู่อย่างพอใจตัวเองท่องสิท่องว่าพอใจตัวเองเมื่อเราศึกษาและปฏิบัติอย่างนี้พอใจตัวเองพอใจตัวเองพอใจตัวเองบอกตัวเองเสมอแหละและสติจะดีนะสติจะดีไม่สติแตก แล้วก็สมาธิก็จะมั่นคงนะไม่เสียสมาธิแล้วก็ปัญญาสว่างไม่หมดปัญญาเพราะว่าเราพอใจตัวเอง บอกตัวเองบอกตัวเองเสมอว่าพอใจตัวเองพอใจตัวเองอย่าให้คนอื่นเขาว่าได้อย่าให้คนอื่นเขานินทาได้ ถ้าเราไม่พอใจตัวเองแล้วคนอื่นก็ว่าได้เราก็ว่าตัวเองได้แล้วหนำซ้ำเราจะว่าผู้อื่นอีกเป็นการ ทะเลาะเบาะแว้งกันโดยไม่จำเป็นและก็ไม่มีเหตุผลและก็ไม่ดีต่อการเป็นอยู่ในสังคมในอยู่ในครอบครัวหรือว่าอยู่ตัวคนเดียว ก็จะไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านนะถ้าเราพอใจตัวเองอยู่คนเดียวก็สงบวิเวกเย็นอยู่หลายคนก็ไม่วุ่นวาย นะเพราะอะไรเพราะว่า เราพอใจตัวเองนะเราก็จะไม่แย่งชิงคนรักของใครไม่เอาใครมายึดติดผูกพันหรือว่าทำให้เราต้องลำบากใจหรือเหนื่อยกายเหนื่อยใจเพราะชีวิตคนเราได้ตกที่นั่งลำบากมีเวรมีกรรมมีวิบากต่างๆเนี่ย ก็เพราะไม่ค่อยพอใจในตัวเองไปพอใจในคนอื่นแล้วก็ขัดแย้งกับคนอื่นแล้วก็มีปัญหากับคนอื่นแล้วก็เอาคนอื่นเป็น ที่พึ่งซึ่งก็พึ่งไม่ได้นะเพราะคนอื่นเขาก็พอใจเขาก็ให้พึ่งไม่พอใจเขาไม่ให้พึ่งเขาชอบเขาก็ให้พึ่งไม่ชอบก็ไม่พึ่งมีอะไรกันต่อมีอะไรกันเขาก็ให้พึ่งได้เสียกันเขาก็ให้พึ่งแต่ถ้าวันหนึ่งไม่อยากได้เสียไม่อยากมีอะไรไม่อยากเป็นอะไรกันแล้วมันก็พึ่งไม่ได้หรือว่าไม่มีความผูกพันไม่มีความดีต่อกันแต่ถ้าเราพอใจตัวเองเราจะพึ่งตัวเองได้ยืนหยัดด้วยตัวเองได้และมีกำลังใจด้วยตัวเองได้อยู่อย่างไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องกลัวไม่ต้องเพ้อเจ้อกับชีวิตชีวิตก็จะเจอแต่เป้าหมายที่แท้จริงเจอคนดีชีวิตที่ดีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วอะไรๆมันก็จะดีขึ้นเอง ทั้งร่างกายและจิตใจร่างกายก็เข้มแข็งจิตใจก็หนักแน่นเป็นคนไม่หวาดหวั่นและหวั่นไหวในทุกสิ่งเรื่องราวของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ให้ทุกๆคนพอใจตัวเอง พอใจตัวเอง พอใจตัวเอง อย่างฉับพลันเด็ดขาดและ ทันที แล้วทุกคนจะรู้เองว่าอ๋อการพอใจตัวเองมันดี มันทำให้เราไม่ต้องหวั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตทำให้เราไม่ต้องทุกข์กับความผิดหวังกับความไม่สมหวังกับความพลัดพราก หรือว่าความเกิดแก่เจ็บตาย หรือว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป พอใจตัวเองแล้วเราอยู่นอกเหนือความทุกข์ความกังวลความวิตกและความเครียดและความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตได้ ให้ทุกคนนะพอใจตัวเองและสรรพทุกข์โศกโรคภัยเวรกรรมทั้งหลายก็จะคลายออกคลายออกคลายออกดีๆเอง เพียงแต่ให้ทุกคนพอใจตัวเอง สั้นๆเลยนะคำเดียว พอใจตัวเอง นะพอใจตัวเองสั้นๆ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ